ทุกเช้าที่เปิดไลน์เปิดทีวี หรือเข้าโซเชียลมีเดีย ตอนนี้ทุกคนคงจะหนีไม่พ้นกับข่าวโรคระบาดที่น่าหดหู่ขึ้นทุกวัน สถานการณ์ตอนนี้กำลังทำให้คุณเครียดโดยไม่รู้ตัวอยู่หรือไม่ บุคลิกและลักษณะนิสัยในชีวิตประจำวันของคุณกำลังเปลี่ยนไปอยู่หรือเปล่า ไม่อยากพูดคุยกับใคร เก็บตัว นอนไม่หลับ หวาดระแวง เศร้าไม่มีสาเหตุ คิดเยอะ หรือแม้แต่ฟุ้งซ่านก็ตาม ท่านผู้ชมครับ สัปดาห์นี้รายการตีสิบเดย์ Live เยียวยาใจไปด้วยกัน ปอยและหมอท็อปจะมาถามคุณว่า คุณกำลังเครียดกับการเสพข่าวหรือไม่ ฝากคำถามหรือเล่าเหตุการณ์ของตัวเองมาให้เราได้ฟังได้ใน comment ใต้โพสต์นี้ ไม่แน่ว่าคุณหมออาจจะมีคำแนะนำเด็ดๆให้คุณ และมาเช็คตัวเองพร้อมฟังแนวทางแก้ไขไปพร้อมกัน อังคารนี้ สี่โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook ตีสิบเดย์